สวัสดีจ้า วันนี้อากาศดีนะจ้า แดดร่มลมตก เฮ็ดเวียกแล้วเฮาก็มาจวดกันจ้า จวดกันแบบเป็นเหยือกเลยเนาะจ้าเนาะ ซิมเบิ่งสีแดงกัน สีแดงมีรสชาติแบบใด รสหวานดื่มง่ายจ้า สีแดง มาซิมสีขาวจ้าบัดนี้ โอ้ย มันคือน้ำเยี่ยวพระบิดาแท้ สีขาวแหม ว่าแม่นน้ำเยี่ยวพระบิดาสีขาว ซิมเบิ่งกันเด้อจ้าเด้อ ว่ามันเป็นรสชาติแบบใดเนาะ สีขาวหังแซ่บกว่าสีแดงจ้า รสหวานๆ ดื่มง่ายง่ายจ้า โอ้ย มีแฮงท้องยาวยิวจ้า กินข้าวแซ่บปานหยังล่ะมื้อแลงเนี่ย จวดๆ จ้า นี่ล่ะแนวพากินข้าวแซ่บเนาะ